หนีออกจากบ้านแนนซี่ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้แน่นอนว่าอยู่กันใน Texas Chainsaw หรือว่าสิงหาสับนั่นเองนะครับ มาในวันนี้นะครับทำการออกจาก gas station ก็ทำไปแล้วนะครับ โรงเชือดหมูก็หนีมาแล้วครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาหนี map ใหม่กันบ้าง นั่นก็คือบ้านของแนนซี่นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้นะครับตัวละครที่ผมใช้จะไม่ใช่น้องคอนนี่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวกันบ้างนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนบอกมาว่า เลือกตัวคอนนี่มันเลือกยากนะครับ มันเลือกไม่ทันนะฮะถ้าเกิดเราไม่ใช่คอนนี่ขึ้นมาล่ะ จะใช้ตัวละครตัวอื่นแทนคอนนี่ได้หรือเปล่า ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครในวันนี้ที่ผมเลือกมาแทนน้องคอนนี่นั่นก็คือน้องจูลี่นั่นเองนะฮะไปดูความสามารถของน้องจูลี่กันเลยครับ สาย stealth นะครับถ้าเลือกคอนนี่ไม่ทัน เพื่อนๆเลือกจูลี่ได้นะฮะจูลี่นะครับก็เป็นสาย stealth อีกคนหนึ่งที่มีความสามารถที่ไม่ใช่สะเดาะแม่กุญแจ แต่เป็นความสามารถในการวิ่งเร็วและวิ่งได้นานนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดน้องจูลี่โดนฆาตกรเจอ เธอมีสิทธิ์ที่จะรอดได้มากกว่าน้องคอนนี่นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ถ้าผมเลือกน้องจูลี่มาเล่นในด่าน Nancy House แล้ว เธอจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะครับ ไปหาทางออกกันเลยฮะ
He is currently awaiting trial.
เมื่อเริ่มเกมมานะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่นะครับ ดิ้นไปเลยครับ กดปุ่ม E ไปเลยนะฮะ ดิ้นให้หลุดไปเลยนะครับ สาย stealth อย่างเราดิ้นไม่เสียงดังอยู่แล้วนะฮะ แต่นะครับ แต่เพื่อนเราโอ้เสียงดังมาก <laughs> เพื่อนเราไม่ใช่สาย stealth แน่นอนนะ โอ้โห เปิดประตูดังขนาดนี้นะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเห็นเพื่อนเราเป็นแบบนี้นะครับ เกมนี้นะฮะเราขอแยกกับเพื่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ผมจะขอตัวแยกไปคนละทางกับเพื่อนนะครับ เพราะดูเหมือนว่าเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยจะไม่ใช่สาย stealth นะฮะ แต่เป็นสายเข้าชนนั่นเองหรือล่อเป้านะ <laughs> ดูแล้วโอ้โหออร่าเห็นขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เลือกไปคนละทางกับเพื่อนนะครับ เพื่อการเอาตัวรอดของเรานะ โอเคครับ ค่อยๆไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องอาศัยจำ map นะครับ การที่โอ้โห <laughs> ไม่ทันขาดคำนะ โอ้โห เสียงดังรัวๆเลยนะเพื่อนเรา โอเคครับ ไปหากล่องเครื่องมือครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆค้นไปเลยนะครับ ค้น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 นะครับ เก็บเครื่องมือให้เยอะที่สุดนะครับ ไขควงให้เอาไป 2 อันเลยนะฮะ เพราะเราจะสะเดาะกุญแจรัวๆนะครับ โอเคนะครับ มีฆาตกรลงมาข้างล่างนะฮะ จังหวะนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ให้เพื่อนๆแอบก่อนนะครับ อย่าวิ่งมั่วซั่วนะครับ ให้ค่อยๆดูนะฮะว่าเขามาทางไหนนะครับ แล้วก็ค่อยๆแอบนะครับ ลัดเลาะไปตามห้องต่างๆนะ เขาจะเสียเวลาหาเรานะครับ นี่นะครับ แอบก่อนนะแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ แอบไปยาวๆเลยนะครับ ฆาตกรเจอเราไม่ได้นะฮะเจอแล้วเราตุยนะ <laughs> โอเคพอเพื่อนๆแน่ใจว่าเขาไม่อยู่แล้วนะครับก็ยังอยู่ <laughs> โอเคยังอยู่ยังอยู่อยู่ โอเคเมื่อเพื่อนๆแน่ใจนะครับว่าเขาไปแล้วนะครับ ให้เราทำการไปหาประตูที่จะขึ้นไปชั้น2ครับ ซึ่งประตูบานนี้แหละครับ เราจำแมปได้นะประตูบานนี้ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับในแมปของแนนซี่ประตูบานนี้จะพาเราขึ้นไปในบ้านได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราจะออกจากตัวบ้านประตูบานนี้เป็นประตูที่น่าขึ้นอีกประตูนึงเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นประตูบานนี้ไปนะครับ นี่นะครับเราก็จะไปโผล่ข้างในตัวบ้านเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นโรงจอดรถนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีประตูนะครับประตูเหล็กอีก2ประตูให้เราสามารถที่จะเลือกขึ้นไปได้นะครับ นี่นะครับประตูเหล็กมี2บานนะครับเราสามารถที่จะเลือกขึ้นได้นะครับผมสะเดาะกุญแจประตูเหล็กบานนี้นะครับเพื่อที่จะออกไประเบียงชั้น2ของบ้านครับ เพื่อนๆสามารถที่จะออกตามผมมาได้เลยนะครับจำแมปดีๆนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเราจะออกมาระเบียงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ฆาตกรน่าจะรู้นะครับว่าเราเข้าบ้านเพราะฉะนั้นเราจะหลอกฆาตกรนะครับว่าเราจะเข้าบ้านแต่ไม่เข้าบ้านแต่อยู่นอกบ้านอยู่ข้างบ้านแต่ยังไม่เข้าบ้านเพื่อรอที่จะเข้าบ้านเอ๊ะงงไหม <laughs> เอาเป็นว่าหลอกฆาตกรว่าอยู่ในบ้านแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วแอบอยู่นอกบ้านไปก่อนนะฮะแล้วพอเขาหาเราไม่เจอค่อยเข้าบ้านนะครับสรุปอย่างนี้แล้วกันเนาะ หากว่างๆก็สามารถที่จะสะเดาะกุญแจได้นะครับเพื่อเพิ่มทางหนีให้กับตัวเองครับ แต่เราจะไม่ออกนะครับผมสะเดาะกุญแจเพื่อเพิ่มทางหนีให้กับตัวเองเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับใช้เวลาสะเดาะไม่นานเลยนะครับเพราะเราก็เป็นสายสเตลเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นนะครับด้านหลังจะมีกล่องเครื่องมือนะครับให้เราไปฟาร์มไขควงได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟาร์มไขควงไปได้เลยนะฮะ ฟาร์มไปเลยนะครับ นี่นะเขาแอบมาดูแล้วนะครับ มี killer แอบมานะฮะให้เราแอบไปก่อนนะครับ ความสามารถของพ่อบ้านนะครับจะสามารถฟังเสียงเซอร์ได้นะฮะนี่นะครับเขาฟังเสียงเราอยู่เพราะฉะนั้นอย่าให้เราขยับนะครับอย่าขยับนะฮะเพราะเขาจะรู้ตำแหน่งนะครับ โอเคพอเขาเดินไปแล้วนะครับเราค่อยย้อนกลับเข้าไปในตัวบ้านครับ โอเคนะครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะฮะยังมีนะยังมี killer อยู่แถวนี้นะครับ ถ้าเขาไปเมื่อไหร่นะครับฟาร์มไขควงเพิ่มอีกอันครับ เมื่อเราได้ไขควงครบทั้ง2อันแล้วเราจะกลับเข้าไปข้างในตัวบ้านนะครับเพราะคิดว่าฆาตกรน่าจะหาเราไม่เจอแล้วนะครับในบ้านนะฮะ ปีนกลับเข้าไปนะครับ เมื่อปีนกลับเข้าไปเสร็จเนี่ยให้เราออกทางหน้าบ้านครับเพราะเพื่อนเราตายไป2คนแล้วนะ เหลือ2นะครับเกมเริ่มจะยากนะครับแต่เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆ เข้าห้องนอนไปครับและเลี้ยวขวา เอ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับโอเคเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะครับ เราจะกลับมาอุ้ยฆาตกรมานะครับแอบก่อนแอบก่อนนะ เมื่อฆาตกรมานะครับให้เราทำการแอบก่อนนะครับคิดว่าเขาน่าจะมา double check นะฮะ โอเคเมื่อมั่นใจแล้วนะครับว่าเขาไม่อยู่แล้วนะ ไปหรือยังไปแล้วนะครับ กลับไปสะเดาะกุญแจหน้าบ้านกันต่อครับ เรามีไขควง2อันนะฮะ ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประตูบานนี้เนี่ยสะเดาะครั้งเดียวก็พอนะครับแต่เราโดนความสามารถของ killer ที่เป็นพ่อบ้านนะครับเขาสามารถล็อกกุญแจได้2ชั้นทำให้เซอร์สิ้นเปลืองไขควงนะครับแล้วก็สามารถที่จะสะเดาะได้ช้ามากๆเลยนะครับถ้าถือเป็นความสามารถของ killer นะฮะ นี่นะครับทำให้ผมต้องสะเดาะกุญแจถึง2ครั้งด้วยกันเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆครับค่อยๆสะเดาะไปครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกชั้นเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆเหลืออีกชั้นเดียวนะเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปหน้าบ้านเลยนะครับ เหลืออีกเพียงชั้นเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เราเกือบจะรอดแล้วนะ โอเคครับประตูบานนี้แหละครับคือประตูบานสุดท้าย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับโดนล็อกไว้2ชั้นนะครับเป็นความสามารถของ killer นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆครับค่อยๆสะเดาะไปครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องรีบครับยังไงเราก็เกือบจะรอดแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆสะเดาะไปเลยครับแค่อย่าทำไขควงหักก็พอครับ จำรูทกันได้ไหมครับเพื่อนๆว่าเรามาทางไหนนะครับถ้าเพื่อนๆได้ด่านแนนซี่นะครับให้มาตามผมได้เลยนะฮะ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับเพียงแค่นี้เราก็จะรอดออกจากบ้านแนนซี่แล้วนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับอีกข้อเดียวนะ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะหนีจากแมปแนนซี่โดยใช้ตัวละครจูลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทันเวลาพอดีเลยนะฮะฆาตกรมาพอดีนะ โอเคนะครับยังไงก็ตามต้องฝากเพื่อนๆไปลองใช้ดูนะครับว่าสามารถที่จะหนีออกจากด่านแนนซี่ได้หรือเปล่านะครับตามรูทผมมาเลยนะครับไม่ยากครับยังไงก็ตามฝากไปลองใช้กันด้วยและเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ใน Texas Chainsaw หรือว่าสิงหาสับยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ